สวัสดีค่ะ วันนี้น้องดาจะพาไปเที่ยวบึงฉวากนะคะ มีปลาค่ะ แล้วก็มีสวนสัตว์ด้วยค่ะ ไปกันเลย Let's go
เย
เดี๋ยวไป้ดูกัน
โอเค
แต่ว่าพี่ของหนูก็เคยไปแล้วนะคะ
แล้ววันนี้พี่มาไหม พี่มาด้วยไหม
ไม่มาค่ะ พี่ไปเที่ยวกับเพื่อนค่ะ
โอเค
ค่ะ วันนี้เราพาน้องนาดามาเที่ยวบึงฉวากที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ มีทั้งพิพิธภัณฑ์ปลาแล้วก็มีสวนสัตว์ด้วย
แม่ถ่ายวิดีโอ
เราวิ่งมาทางเส้นไทรน้อยค่ะ ใช้เวลาขับรถไม่เกิน 2 ชั่วโมง ระหว่างทางเดี๋ยวแม่แวะซื้อกาแฟแล้วก็ขนมของน้องก่อนแล้วค่อยไปต่อกันนะคะ
โอเค จ้ะแม่ถ่ายแล้วละ ตามน้องดาปะ ช็อกโกแลตไงปะเดี๋ยวแม่เปิดประตูให้
ถึงสวนสัตว์แล้วค่ะ เดี๋ยวเราซื้อตั๋วเข้าชมด้านในกันนะคะ บัตรสำหรับผู้ใหญ่อยู่ที่ 30 บาท เด็ก 20 บาท เราจะเที่ยวที่สวนสัตว์ตรงนี้ก่อนค่ะ หลังจากนั้นค่อยเลยไปที่อุโมงค์ปลา เพราะว่า2ที่นี้จะห่างกันประมาณ 2 กิโลค่ะ
อ่านดิชื่ออะไร
สิงโตชื่ออะไรลูก
อ่านอ่านอ่านเห็นป่ะ
อ่านว่าอะไรเนี่ย
สิงโตอันนี้ชื่อขนม ตัวเมีย นี่ชื่อขนม
น้องดา ดาจ๋า ดาจ๋า
เอ๊ะ
น้องดา
ต้องก่อน
น้องดา เฉยเมยมาก
น้อง น้องข้าว
น้องข้าวที่เรากินอ่ะสออาวาขาวไม่โทข้าว
อ่านชื่อสิงโต น้องข้าวกับน้องขิง
ดู
เสือโคร่งค่ะนี่
นอนสบายเลย บอเองอเบง กอรอกอ เสือโคร่งเบงกอ เห็นป่ะเนี่ยภาษาอังกฤษ อ่านว่าอะไร Tiger ป่ะ
ไม่เจอ
เออ
แล้วต้องทำอะไรเนี่ย แล้วมันดำจะตายอ่ะ
ต้องเรียกว่าพี่เฉาก๊วย เป็นเสือดำค่ะเพศผู้ น้องดาเจอพี่เฉาก๊วย
ตัวดำไม่ฉี่ เลย
ใช่
ดำไม่ฉี่
ไหนไปดูโอเลี้ยงนู่นโอเลี้ยงข้างบน
เขาจะมีข้อมูลอยู่ตรงนี้นะคะ พี่เฉาก๊วย
เนี่ยโอเลี้ยง
นี่ก็พี่โอเลี้ยงอยู่ติดกันเลย
โอเลี้ยง
เป็นเสือดำ อันนี้เพิ่งรู้เลยนะเนี่ยว่า เขามีลายเป็นเสืออยู่ตรงที่ท้องเขาด้วยอ่ะ
ซุ่มไงมันซุ่ม ซุ่มตะคุบเลย
ตามันเป็นสีเหลืองอ่ะ
เนี่ยเป็นลายจุดๆแบบเนี้ย
มองแล้วมันมองแล้วแม่
หนูกลัวไหมอะลูก
ต้องปิดกรงข้างบนนะ
หนูกลัวไหม พี่โอเลี้ยง
มันหลับอยู่ไปบ้าน
นู่นโอเลี้ยงมองน้องดาแล้วน่ะ
นาดาโอเลี้ยงหิวแล้วอะ
โอเลี้ยงอยากกินน้องดาเปล่า
โอเลี้ยงหิวน้องดา <laughs> ใครจะให้หนูกินล่ะ
<laughs>
หนูแล้ว
โอเลี้ยงเขามีอาหารของเขา
เดินไปนู่นดีกว่ามันอยู่ในกรงหรอกมันทำไม
โซนนี้จะมีแต่เสือค่ะ มีเสือดำ เสือเบงกอล เสือโคร่ง ป่ะ เดี๋ยวเราเดินไปอีกโซนหนึ่ง วันนี้ดีมากเลยเพราะว่า แดดไม่ร้อนค่ะ อากาศเย็น ใช่ น่ารักไหมน้องดา
น่ารัก
น้องเขาตัวเล็กนิดเดียวเองเนาะ ลิงกระรอก
โรงเรียนของตัวเองทำไมอ่ะ
อืม
อืม
มันกินข้าวโพด
โอ้ยเขากินอาหารลูก
แล้วโรงแรมมีอาหารไหมเหรออุ้ยมีน้ำด้วยเหรอคิดว่ามีแต่อาหาร
อืม
คิดว่าไม่มีน้ำ
จ้ะ
สิงโตตัวเมียหนึ่งตรงนี้ตัวผู้ ตัวผู้มีแผงคอด้วย
ตัวนี้คืออะไร
อันนี้ตัวเมียไงชื่ออะไรเนี่ย
ตัวนี้สิงโต สิงโตตัวเมียค่ะ
ชื่ออะไรโอ้อ่านง่ายจัง ตัวนี้เชอตัว น้องดามองน้องดาใหญ่ อยากกินติมน้องดาป่ะ อยากกินติมน้องดา
ไม่นิ้ว รูปภาพอะไรอ่ะ
ห้ามเอานิ้วแหย่ปากกัด ชื่อข้าวเหนียวตัวนี้ข้าวเหนียว ปากข้าวเหนียวไปแล้วพี่ข้าวเหนียวไปแล้ว
หมีเขากำลังพักผ่อนอยู่ลูก
ทุบหัวตัวเอง
จ้า ปะ กรงหมีน่าอยู่อุ้ยนี่นาดาดูนี่ดีกว่าดูเขาหมุนดิ
ไม่ใช่อะไรอ่ะ
เก่งปะล่ะ
ลิงมันทำอะไรอยู่
ลิงออกกำลังกายลิงก็ห้อยโหนไง
ลิงมันทำอะไรของมันเนี่ย
ลิงก็ห้อยโหน
ลิงรักก้าง
เออลิงนักกล้าม <laughs> ลิงนักกล้ามเหรอลูก
แข็งมากเลยอ่ะ
เออน้องนางทำไม่ได้เลย ลิงตัวนี้เก่งจริงๆเลย
ที่อยู่ ตรงตูดมันอยากอะไร ขึ้น
เหรอ
ออกมาได้ไงอ่ะ
เออ
อยากจับบางอ่ะอยากลูบหัว ทำไมตามันเป็นสีแดงแบบนั้นอ่ะ
เออเป็นแบบนั้นแหละอยู่ใกล้ๆเขาไหม แต่อย่าเอื้อมมือไปนะคะ เขาไม่ให้เอามือไปใกล้เดี๋ยว นกจะจิกเอา นี่ไงน้องอ่านดิระวังนกจิกอย่าเข้าใกล้กรงเราอยู่แค่นี้ลูก ตัวใหญ่มากเลยอะ ป่ะ
ตัวใหญ่เยอะ
นี่คือเสียงนกเงือกหัวแรด ตอนแรกสงสัยกับน้องดาวว่าเสียงอะไรเนี่ยเสียงเขาดังก้องเลย ป่ะ ป่ะข้างหน้ามีอีกตั้งหลายโซนนู้นมียีราฟมีนกแก้วไก่ป่า แม่ถ่ายอยู่ น้าบอกแม่ที่ตัวอะไร
โอ้
โอ้โหอูฐเลยเหรอ ลา
ข้างหลังมัน อ๋อ
อูฐมันต้องมีหน่อบนหลัง อันนี้ลาลูก
สูงเหลืองหน่ออ่ะ
จ้า
ลาเหรอ
น้องดากล้าขี่ลาไหม
ไม่อ่ะ อุตาดิ ดูดิ
<laughs> ก็หนูน่ารักไง
มันหูจะทำได้โกรธแหละ
ชอบไหม โกรธเหรอไม่โกรธหรอกม้าเขารักเด็ก <laughs>
ปากเหม็น
เอาวันใหม่ลูกเอาวันใหม่
ปากเหม็น
หนูอย่าชักหนีสิ เสร็จจากสวนสัตว์แล้วค่ะ เดี๋ยวไปต่อที่อุโมงค์ปลากัน
ถึงพิพิธภัณฑ์ปลาบึงฉวากแล้วค่ะ ที่นี่จะมีโซนให้เข้าชมอยู่ด้วยกัน 3 โซนค่ะ ก็จะมีพิพิธภัณฑ์ปลาน้ำจืด ปลาน้ำเค็ม แล้วก็บ่อจระเข้สำหรับค่าเข้าชมค่ะ ถ้าเป็นบ่อจระเข้กับปลาน้ำจืดเนี่ยจะเสียค่าเข้า 30 บาท ส่วนพิพิธภัณฑ์ปลาน้ำเค็มหรือว่าอุโมงค์ปลามีค่าเข้า 150 บาทค่ะ แต่วันนี้เรามาช่วงวันแม่ค่ะ เพราะฉะนั้นได้เข้าฟรีค่ะ
วันนี้เดินเยอะ
ที่ฉลามน่าเกลียดจัง
ไม่แย่
นะ
นู่นมีปลาอะไรบ้างฉลามกบ นะ ไม่ได้เลยไม่ได้ให้ดู จับได้เลยให้ดู
ไปอยู่ใกล้ๆพี่กระต่ายหันหน้ามาเร็ว ชิดหน่อย ชิดหน่อย ไปอยู่ใกล้พี่กระต่ายหน่อย
ทำด้วยทางนี้
เอ๊ะยืนตรงนี้นะโอเค น้องดา สนุกไหมคะ เก่งมาก
ปลากระลังให้ตัวอะไร
อะไรมันเป็นสิงโตไง
นี่อยู่นี่นิ่งๆ
นี่อยู่ที่เกาะปะการังเหรอ
ตัวใหญ่ข้างบนเลย
คะ ปลาที่เกาะปะการังมันน่ากลัวจังเลยอ่ะ เยอะแยะเลย โอ้ปลาฉลาม ทำไมเหลือก็ไม่หาย
โอ้ไม่มีแอร์เลย
แล้วหนุน
ขยะแขยง
น้องดากลัว ปลาเยอะเกิน นาดาหมีเนยอ้าย <laughs> ใช่หมีเนยไหมอะ ดาหนึ่งสองสามโอเค ขอบคุณค่ะ ไป น้องดาน่าถ่ายรูปอ่ะ เอาอีกไหมน้องดา น้องดาเร็ว อยู่กับพี่เต่า โอเคค่ะ น่ารักมาก ขอบคุณค่ะ ไปเร็วไปเร็ว น้องดา น้องดาดีใจใหญ่เลย
ใครอ่ะใครอยู่ข้างบน
เฮ้ยมาฉลามมาใกล้น้องดาว
ต้องไปข้างบนอ่ะ นายกไปไหน
พี่เขาขึ้น ปัดกันแหลมจังเลยนะดูดิ
เฮ้ยบางแบงบางแบง
ตกใจตกใจ
ฉลามไปไหนแล้ววะ
โน่นตัวใหญ่โน่น โอ้ตัวนั้นตัวใหญ่จริงเว้ย อ่ะน้องดาลงยัง
สะดวกอ่ะ
โน่
ให้เขาอยู่ไป
ฉลาม
นะ
เท่
ได้เวลากลับแล้วค่ะ
นู่นไงจระเข้
แวะมาดูจระเข้นะคะ มีบ่อจระเข้ให้ด้วย
ใช่ป่ะ ตัวอะไรน้องดา
อ่ะ มาถึงก็เจอเลยนี่ น้องเขาหลบแดดอยู่ตรงนี้
นู่นตัว
เห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้ยนู่นนู่นนู่น
ตัวฝั่งขวานี่ใหญ่กว่า
นู่นนู่นนู่น
นี่ไง นี่